วันนี้ I am in จะพาทุกคนไปปักหมุดกันที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าองค์พระพิฆเนศที่นี่มีความสูงกว่า สามสิบ เมตรเลยละค่ะ ถือว่าเป็นพระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในประเทศไทย พระพิฆเนศหรือพระคเนศเป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดูที่มีศีรษะเป็นช้างแต่ร่างกายเป็นมนุษย์ พระองค์ถือเป็นบุตรของพระศิวะและพระปาราวตีค่ะ ตามตำนานเล่าว่าพระนางปาราวตีเนี่ยได้เสกพระพิฆเนศขึ้นมาจากดิน คือเสกเอาแบบดื้อๆเลย และในขณะที่พระนางปาราวตีนะคะกำลังจะอาบน้ำก็ได้หันมาย้ำนักย้ำหนากับพระพิฆเนศว่า ณตอนนั้นพระพิฆเนศยังมีหัวเป็นคนอยู่นะคะ ว่าห้ามใครเข้ามากวนขณะแม่อาบน้ำเป็นอันขาด และก็สั่งให้ไปยืนเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูห้องค่ะ และก็ประจวบเหมาะเจาะพอดีขณะที่พระศิวะที่เป็นพระสวามีของพระแม่ปาราวตีเกิดคิดถึงพระนางขึ้นมาทันทีทันใด และจะต้องเข้าไปพบพระนางให้ได้ แต่พอพระพิฆเนศไม่ยอมให้เข้าก็ชึบคือตัดหัวพระพิฆเนศขาดกระเด็นกระดอนไปอยู่ไหนไม่รู้ จากนั้นนะคะเมื่อพระนางปาราวตีออกมาจากห้อง และก็มาเจอพระพิฆเนศสิ้นใจแล้ว พระนางก็ตัดเพ้อท่านพี่ฆ่าลูกเราทำไมนี่คือลูกของเราเองนะบลาบลาบลา พระศิวะที่เพิ่งนึกได้ว่าที่ตัดหัวไปนั้นเป็นลูกของเมียรักเอง พระองค์จึงสั่งให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะช่วยกันหาหัวของพระพิฆเนศที่กระเด็นไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้กลับมาให้ แต่จนแล้วจนรอดค่ะหาไม่เจอ จนในที่สุดก็ได้ศีรษะช้างมาแทน จนเป็นรูปลักษณ์อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันค่ะ ผู้คนเชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ปัญญาความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง เป็นเทพเจ้าที่ได้รับการบูชาเป็นอันดับแรกๆในพิธีกรรมของศาสนาฮินดู เพื่อขอพรให้ทุกอย่างราบรื่น และยังถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการเคารพนับถืออย่างแพร่หลายในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
เข้าไปด้านในศาลานะครับเข้าไปเลยครับเดินมาที่ด้านหลังพ่อพระพิฆเนศครับที่ศาลาหิรัญถาวรหรือว่าศาลาประกอบพิธีพราหมณ์นะครับเรามีวัตถุมงคลให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับที่อยู่ที่ศาลาด้านหลังคุณพ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีเทวรูปบูชาให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ศาลาด้านหลังคุณพ่อพระพิฆเนศนะครับเดินมาเลยครับเดินเข้ามาที่ศาลาด้านหลังคุณพ่อพระพิฆเนศได้เลยครับ